สวัสดีครับลูกเพจทุกท่านขอต้อนรับสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับผมแท็กซี่เช่นเคยนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด ด้วยนะครับก็แป๊บๆนะครับครบรอบหนึ่งสัปดาห์นะครับก็จะต้องมาทำรายการตอบถามตามโพสต์ให้กับทุกท่านแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ ไม่รักษา หน้าที่ของตัวเองนะครับต้องมาทำหน้าที่ทุกๆสัปดาห์นะครับก็รายการตอบถามตามโพสต์นะครับก็จะเอาเรื่องราวนะครับที่มีลูกเพจนะครับได้มาสอบถามกันในเพจ Facebook เนี่ยนะครับก็จะมาตอบนะครับส่วนช่องทาง YouTube ส่วนใหญ่ถ้าใครเข้ามาถามนะครับใต้คลิปที่เข้าไปดูกันแล้วเนี่ยผมก็จะไปตอบคำถามให้แต่บางทีอาจจะช้าไปหน่อยเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะอยู่บนเพจ Facebook ซะมากกว่าเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับช่องทาง YouTube ก็สามารถ โทรมาสอบถามได้หรือว่าโทรมาสั่งยาก็ได้หรือท่านจะติดตามทั้งเพจ Facebook ด้วยแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยก็ได้นะครับโอเคก็แล้วแต่กันไปนะครับก็แบบนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับรายการตอบถามตามโพสต์เราก็จะสรุปเนาะในรอบหนึ่งสัปดาห์ว่ามีคำถามอะไรบ้างแล้วก็มายกตัวอย่างยาให้เห็นภาพกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะตอบทันทีแหละพอมีลูกเพจมาถามปุ๊บก็จะตอบให้ทันทีเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความสั้นๆนะครับเพราะว่า ถ้าใต้โพสต์เนี่ยเวลาจะโพสต์รูปแต่ละทีจะตอบยาวๆเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนะมันจะมีติดขัดนิดหน่อยนะครับก็จะมาสรุปรวบยอดให้กันนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่โพสต์นี้นะครับ จะเป็นโพสต์ที่แอดถามว่าเหตุผลอะไรที่คุณเลือกซื้อยากับแอดนะครับหรือว่าเป็นเพราะอารมณ์ล้วนๆเนาะก็มีลูกเพจเข้ามาตอบมากมายเลยก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาแสดงความคิดเห็นนะครับยกตัวอย่างนี่นะครับคุณอันนาแตงโมหวานนะครับให้คำปรึก ให้คำแนะนำ ยาดีจัดมาให้เห็นผลชัดเจนคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนี่นะครับคุณโสภาสถาพรบอกว่าข้อมูลแอดแน่นดีครับ คุณแค่คนเดินดินนะครับแนะนำยาให้ดีมากครับแก้ปัญหาได้หมดเลยนะครับคุณทีดาธาวุฒินะครับ ที่ทาดาวุฒินะครับขออภัย ได้ยาคุณภาพกับคำแนะนำที่ใช้ถูกต้องแก้ปัญหาตรงจุดน่าเห็นไหมโอเคคุณขวัญจิตนะครับ อัศ วาลีนะ มั่นใจในคำแนะนำเลยให้จัดยาให้นะครับโอเค คุณกระปุกหรือเปล่านะครับอ่านผิดขออภัยนะครับ ซื้อเพราะเกรงใจครับถามเยอะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับถามได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่จะจำไว้ <laughs> นะครับก็แซวเล่นนะครับก็เราให้ความรู้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะช่วยสนับสนุนแอดแอดก็จะได้มีกำลังใจมี กำลังที่จะมาจัด ข้อมูลดีๆคลิปดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านนะครับบอกว่า บางทีหาที่อื่นได้ถูกแต่ไม่เป็นไรครับเป็นค่าครูให้กับแอดนี่แหละนะครับหลายๆคนก็จะเข้าใจในเรื่องตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ยาสดใหม่ด้วยนะครับโอเคนะครับ คุณรพินนะครับบอกว่าให้คำแนะนำดีมากนะครับคุณผักไฮโดรโปนิกน้ำหมักอินทรีย์ไร้ สาร เคมีพิษอ่าบอกว่าหล่อนะฮะบอกแอดหล่อก็เลยมาซื้อโอ้อันนี้ก็โอเคนะฮะไม่ไม่ไม่ปฏิเสธเลยแล้วกันนะครับอ่าคุณยุ้ยนะครับบอกว่ากลัวไม่ซื้อแอดแล้วแอดจะโพสต์ประจานแหมไม่เคยทำนะครับแต่อาจจะทำบ้างนะ <laughs> ในในอนาคตไม่แน่นะครับไม่มีหรอกครับโอเคว่าคุณนาวีทัพเจริญบอกเข้าใจง่ายนะครับให้ผล ใช้ได้ผลประหยัดและลดต้นทุนนะครับคุณอ้นบุญชัยบอกแนะนำดีมากคุณอนุพงศ์สาวทองบอกยาตัวไหนเก่งแมงวีขาวนะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับโอเคคุณ มานพรัศมีปิ่นนะครับก็บอกว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับคุณโจ้การค้าบอกวิชาการบวกประสบการณ์จริงเนาะ คุณ นิธิบูลเหลืองสีเพชรนะครับบอกว่าอธิบายเข้าใจง่ายนะครับคุณ คุณ สิทธิ์หรือเปล่านะครับให้คำแนะนำดีอ่าโอเคนะครับสำหรับยาแมงวีขาวตอบท่านนี้ก่อนนะครับตอบท่านนี้ก่อนคุณอนุพงศ์นะครับอ่าช่วงนี้แล้วกันผมแนะนำตัวนี้ยาแมงวีขาวนะครับเป็นตัวดีมากเลยกลุ่ม สี่ ดี นะฟูไพราดิฟูโลนอัตราใช้นี่ตัวนี้เลยอัตราเดี๋ยวก่อนนะครับความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส แอล รูป เอส แอล เนาะเป็นยาเย็นฉีดผ่าดอกได้เลยใช้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นตอนเย็นนะอ่าพวกนี้เป็น fast knock ด้วยเป็นดูดซึมด้วยพอโดนปุ๊บมันจะร่วงเลยนะครับแต่ถ้าอยากให้คุมไข่แอดแนะนำให้บวกกับตัวไพมีโทซีนจากกลุ่ม เก้า บี เข้าไปนะครับใส่สักหนึ่งช้อนแกงหรือง่ายๆอ่าถ้าสองร้อยลิตรก็ใส่อันนี้ครึ่งขวดแต่อันนี้หนึ่งซองนะครับก็จะเรียกว่าคุมได้ยาวนานมากนะครับตรงไหนที่มีแมงหวีขาวหรือแม้กระทั่งเพี้ยจักจั่นสีเขียวเนี่ย เรียกว่าดื้อยาเนี่ยจบเลยนะครับโอเคถือว่าตัวนี้แนะนำเลยนะครับไปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่คำถามกันแล้วนะครับก็จะมีโพสต์เรื่องของยาเชื้อราคู่นี้ไปนะครับ อ่าอ่า กรดฟอสฟอนิกจากกลุ่มเจ็ดนะครับเป็นยาเชื้อราและกลุ่มยี่สิบแปดสารโพคาโมคามไฮโดรคลอไรด์นะครับแบบนี้ ใช้คู่กันแอดจะแนะนำอยู่ที่สามไร่ตัวนี้คืออะไรมันเป็นยาฆ่าเชื้อในดินเนาะ ท่านที่กำลังจะปลูกหรือว่าปลูกซ้ำที่เก่านะครับหรือมีปัญหาเน่าคอดินนะครับรากเน่าโคนเน่าหรือว่าก้ายุบนะครับหรือราเม็ดผักกาดอะไรอยู่ที่อยู่แถวแถวโคนดินตรงนี้นะครับหรือว่าอาจจะมีเชื้อราเริ่มเข้าที่ที่โคนที่กิ่งแล้วเนี่ยใช้คู่นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำถามหน่อยนะครับ คุณ ชะโลมพลเฉลิมพลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมอ่านผิดขออภัยผสมกับยาคุมได้ไหมนี่น่าจะหมายถึงพืชไร่เนาะอ่าก็ผสมได้เลยครับใช้ไปพร้อมกันได้เลยนะครับโอเคคุณบ้านนอกจริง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 อ่า โอเคปล่อยไปทางระบบน้ำทำยังไงอ่าหนึ่งชุดประมาณสามไร่นะครับท่านก็ลองดูว่าอ่า ระบบที่ท่านวางไว้เนี่ยสองร้อยลิตรมันไปได้พื้นที่เท่าไหร่นะครับ ยึดพื้นที่เป็นหลักเนาะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ลูกค้าแอดใช้กันบ่อยๆเนี่ยชุดหนึ่งมันจะได้ประมาณสองถังสองร้อยลิตรแต่เราจำกัดพื้นที่อย่าให้มันเกินสามไร่นะครับโอเคใช้ก่อนปลูกก็ได้หรือว่าหลังปลูกไปแล้วก็ได้นะครับโอเค นะครับไปต่อนะครับคุณรัฐสวนผักถามชุดเข้ามาตอบไปแล้วนะครับหน้าร้านเก้าร้อยห้าสิบบาทเนาะใช้ในนาข้าวได้ไหมฉีดพร้อมคุมเลนก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ก็อาจจะเลือกใช้เป็นบางตัวหรือใช้ทั้งชุดก็ได้นะครับเพราะว่าลองดูแล้วกันว่าปัญหา เป็นปัญหาลักษณะไหนเป็นพวกก้านเน่ายุบอะไรพวกนี้ก็โอเคเลยเพราะว่ายามันสามารถเคลื่อนย้าย เข้าทางรากแล้วก็ทางใบได้เนาะโอเคไปต่อนะครับ มีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาเนาะสำหรับสำหรับยาตัวนี้นะครับผ่านไปแล้วก็มีโพสต์ล่าสุดมีการโพสต์ตัวหนึ่งเป็นยาหนอนนะครับเป็นสารจากกลุ่มสิบสามเนาะคอนสารคอนฟินาเพอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ เอส ซี นะครับแบบนี้ก็สามารถที่จะนั่นได้นะครับ สำหรับตัวยา คอนฟินาเพอร์นะครับคือตัวนี้ที่แอดแนะนำเนี่ยนะครับก็จริงๆมันก็เป็นยาเรียกว่านานแล้วล่ะแต่ก่อนท่านอาจจะเคยได้ยินในชื่อการค้าที่ดังๆก็คือชื่อแรมเพจเนาะ ตัวนั้นก็อาจจะเป็นตัวแท้นะครับอาจจะเรียกว่า ราคาสูงนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวยา original นะครับเป็นยาต้นฉบับนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นพูดง่ายๆเป็นยาก๊อปปี้และเป็นยาใหม่นะครับแต่เนื้อค่อนข้างดีนะครับแหล่งตัวนี้ก็โอเคนั่นแหละเป็นแหล่งจีนแต่ก็ถือว่าเป็นจีนคุณภาพนะครับตัวนี้ของบริษัททางเรนโบว์เขานะครับตัวนี้แอดก็แนะนำเพราะว่าราคามันก็จะถูกค่อนข้างถูกเลยแหละนะครับท่านสามารถเอามา mix ยาอื่นๆแล้วก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับโดยเฉพาะพวกหนอนใยผักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ตัวนี้เนาะแล้วก็พวกหนอนหนังเหนียวนะครับหรือว่า เป็นหนอนห่อใบพวกนี้ก็อาจจะเอาไปบวกยาเช่นกลุ่มพวกกลุ่มสิบห้าลูเฟนูรอนเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเอามาบวกกันอย่างเงี้ยมันก็จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับก็ลองดูนะครับอัตราใช้ส่วนใหญ่จะใช้กันอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับเดี๋ยวมาดูคำถามกันบ้างมีคำถามอะไรนะครับก็มีคุณสิทธิโชคนะครับสุริยาตนะครับถามราคาเข้ามานะครับ คุณ พีระนันนะครับถามว่ายาเย็นหรือร้อนนะครับก็เป็นยาเย็นนะครับก็โอเคตัวนี้ฉีดได้เลยนะครับไอ้ดอนใหญ่นะครับเยี่ยมเลยเดี๋ยวต้องจัดได้เลยครับก็จะมีคุณนันทลักษณ์อ๋อถามเรื่อง ตัวที่มากัด ต้นอ้อยนะครับในดินใช้ตัวไหนดีอ่าถ้าเป็นยาต้นอ้อยเนาะจะเป็นตัวนี้ครับก็จะเป็นสารพิโพนิลที่เขาแนะนำกันก็คือยาปวกด้วงนั่นเองนะครับหนอนปวกด้วงพวกนี้อัตราใช้ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยซีซีต่อไร่หรือสองร้อยซีซีต่อไร่ก็ยิ่งดีนะครับก็มันจะช่วยแมลงในดินได้หลายตัวนะครับพวกด้วงพวกหนอนอะไรพวกนี้อ่าโอเคต่อไปนะครับ อ่าคุณ วัยมนัสนะครับละโพถามว่ายาระเบิดหัวมันมีไหมมีทุกอย่างครับแอดมีทุกอย่างโดยเฉพาะยิ่งปุ๋ยฮอร์โมนเนี่ยแอดจะชำนาญเพราะว่าแอดจะเรียนจบปริญญาโทด้านนี้โดยตรงเนาะโอเคนี่ก็ใช้แบบนี้เลยศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบเป็นปุ๋ยเกล็ดบวกกับอะมิโนหนึ่งชุดสักห้าไร่กำลังสวยนะครับไม่เกินหกไร่กำลังดีเลยนะครับก็สามารถที่จะระเบิดหัวมันได้นะครับก็ให้ปุ๋ยตัวท้ายสูงบวกกับตัวอะมิโนเร่งเพื่อให้มันสร้างแป้งสร้างน้ำตาลแบบนี้นะครับโอเคถ้าสนใจก็สามารถทักมาทางข้อความได้เลยนะครับมีบริการจัดส่งให้ นะครับ คุณอาลีนะบอกว่าปุ๋ยตัวไหนใช้กับข้าวโพดได้บ้างทางใบดินะครับทางใบก็ถ้าง่ายๆชุดง่ายๆแบบนี้เลยใช้ปุ๋ยเกล็ดเลยตัวหน้าสูงๆนะครับข้าวโพดสามสิบ สิบ สิบนะครับแล้วมาบวกกับตัวทีแลนตัวนี้นะครับชุดหนึ่งก็แล้วพอๆกันประมาณสัก ข้าวโพดเนี่ยก็ประมาณสักหกไร่ไม่เกินแปดไร่นะชุดนี้กำลังดีแต่ถ้าเอาปึกๆเลยก็ ห้าถึงหก ไร่นะครับโอเคนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับอันนี้เป็นปุ๋ยทางใบเป็นปุ๋ยเกล็ดบวกกับฮอร์โมนเสริมตัวนี้ก็จะเร่งการแตกยอดเร่งการเขียวนะครับเพื่อที่จะให้ต้นสมบูรณ์พร้อมที่จะออกดอกเนาะโอเคคุณธน บุตรธนบุตรเนาะอ่าบอกว่าสุดยอดเลยครับพี่อ๋ออันนี้คนนี้เป็น น้องเซลล์ที่เคยทำงานด้วยกันนะครับก็เข้ามาทักทายแล้วกันใช้คำว่าทักทายนะครับโอเคต่อมาก็จะมียาแบคทีเรียตัวนี้แอดก็เคยได้ขายบ่อยๆเนาะแต่ก็ยาได้มาบ้างไม่ได้มาบ้างเพราะว่ามันเป็นยาลิขสิทธิ์ค่อนข้างหายากเป็นยาใหม่ด้วยชื่อการค้าเขาชื่อแบ็คพอนนะจากกลุ่มสี่สิบเอ็ดตัวนี้จะเป็นยาลักษณะเป็นยาปฏิชีวนะนะครับชื่อสารเจนตาไมซินซัลเฟตบวกกับออกซิเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์บวกหกเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี นะครับกระปุกหนึ่งเนี่ยถ้าป้องกันแนะนำที่สี่ร้อยลิตรแต่ถ้ารักษาก็แนะนำที่สองร้อยลิตรนะครับพวก ลักษณะอะไรบ้างที่เกิดจากแบคทีเรียเช่น โรคเน่าเละในผักนะครับโรคเหี่ยวเขียวในในพริกมะเขือนะครับหรือ พวกกลุ่มที่เป็นลักษณะเยิ้มๆนะครับเละๆมีกลิ่นเหม็นนะครับ ในในไม้ผลก็มีนะครับหลายๆอย่างแล้วก็รวมทั้ง ในในส่วนของนาข้าวนะครับนาข้าวก็จะเป็นพวกโรคขอบใบแห้งนะครับลักษณะเป็นขอบแห้งม้วนเลยใกล้ๆช่วงข้าวท้องตอนนั้นอาจจะเป็นกันเยอะโดยเฉพาะที่ร่มลำไรอยู่ใกล้ๆกับพุ่มไม้นะครับจะเป็นกันนาข้าวก็ใช้ตัวนี้ได้มันจะมีน้ำเยิ้มๆเหลืองๆออกมาตรงรอยแผลตรงนั้นนะครับลองดูแล้วกันแล้วก็อีกอันนึงก็อาจจะใช้ได้กลุ่มพวกแคนเกอร์นะครับในพืชตระกูลมะนาวส้มอะไรพวกนี้ส้มโอนะครับก็ลองดูนะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูคำถามนิดนึงนะครับยังพอมีเวลานะครับก็มีคุณตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่าแน่อยากเป็นคนนี้จังเลยตื่นมาก็หล่อนะฮะผมก็ยังไม่นอนก็หล่อเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับ อ่า หนึ่งกระปุกใช้ได้กี่ไร่ ถ้าเป็นพวกกลุ่ม อ่า นาข้าวเนี่ย ก็ตีว่าถ้าป้องกันเนาะ ก็ประมาณไม่เกินสักแปดไร่นะ แต่ถ้าเอารักษาเลยเนี่ย ผมว่าประมาณ สี่ถึงห้า ไร่นะครับ โอเคนะครับ แต่พืชที่เขาถามมารู้สึกจะเป็น อ่า เมลอนนะ เป็นแคนตาลูปนะครับ อันนี้ต้องดูอัตราการใช้อีกทีหนึ่ง ที่ถ้ารักษาเลยแนะนำที่ ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ โอเค นะ คุณ พัฒสารหรือเปล่านะครับ อ่า ถามว่าลาแป้งในถั่วเขียวใช้ยาตัวไหนดีครับนะครับ อ่า ลาแป้งเอาตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ก่อนนะครับ สารโฟเพตป้องกันรักษาเบื้องต้นโอเคเลย หนึ่งกล่องได้น้ำ สี่ร้อย ลิตร อ่า กล่องหนึ่งก็สักไม่เกินสัก เจ็ดแปด ไร่กำลังดีเนาะ อย่าให้เกิน สิบ ไร่แล้วกันนะครับ อันนี้ทั้งป้องกันแล้วก็รักษาเบื้องต้น แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แล้วกัน ยาลาแป้งนะครับ เอารักษาเลยก็คือมันเป็นแล้วเยอะๆนะครับ สารไมโครบิวทิล อ่า สารไบโค อ่า บิวทานิลเนี่ย พูดผิดนะครับ ลิ้นเริ่มพันแล้ว เมื่อกี้นี้ อ่า เป็นโฟเพตเนาะ จากกลุ่ม เอ็ม สี่ ส่วนนี้จะเป็นกลุ่ม สาม นะครับ ก็มันจะเป็นกลุ่มเดียวกับลงท้ายด้วยโคนาโซน โคนาโซนทั้งหลายนั่นนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นไมโครบิวทานิลนะ โอเค อันนี้อัตราการใช้ อ่า แอดแนะนำที่ ยี่สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือ หนึ่ง ขวดเนี่ยได้ สี่ร้อย ลิตร ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูครับ อ่า คุณพัฒสารนะ อ่า โอเค คุณไอ้ดอนใหญ่ แอนแทรคโนดได้ไหมตัวนี้ แอนแทรคโนดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นยาตัวนี้ไม่ได้นะครับ แอนแทรคโนดต้องใช้ยากลุ่ม สาม หรือกลุ่ม สิบเอ็ด เช่นตัวนี้ โพพิโคนาโซน บวกอะซ็อกซี่สโตบิน อ่า เห็นไหมฮะ อันนี้คือเป็นยาพวกกลุ่มแอนแทรคโนดโดยตรงเนาะ โอเค ไปต่อนะครับ ไปต่อ เอ่อ คุณณรงค์ศักดิ์นะครับ ถามเข้ามาว่า เอ่อ ผมเจอไรแดงในไร่มัน แล้วก็หนอนในข้าวโพดใช้ยาอะไรดี นี่พื้นๆเลย ตอนนี้เจอกันเยอะ ไรแดงในไร่มัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่า โอเค แอดหยิบอะไรมาบ้าง อ่า มีอยู่ สองสาม ตัว อ่า เอาตัว อ่า พื้นๆก่อน ก็เป็นตัวนี้ก็ได้ เฮกซี่ไทอะซ็อก ตัวนี้จากกลุ่ม สิบ เอ นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับ สำหรับ อ่า ไรแดงในมันก็ราคาย่อมเยานะครับ ใช้ว่าย่อมเยา อัตราใช้ก็ประมาณนี้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ไล่ขึ้นมาเอาดีๆหน่อยที่แอดแนะนำบ่อยๆ เป็นยาเย็นด้วยก็คือเฟนบูทาทินออกไซด์จากกลุ่ม สิบสอง บี นะครับ อัตราใช้พอๆกัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร นะครับ แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้จะเป็นสาร ยี่สิบห้า เอ นะครับ ไซอีโนไพลาเฟน นะครับ ตัวนี้อัตราใช้อยู่ประมาณ ห้า ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร นะครับ แต่ก็ขวดหนึ่งแอดก็แนะนำนะ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสประมาณสัก ห้าหก ไร่หรือเต็มที่เลยอย่าเกิน แปด ไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค ถูกใจยาแบบไหนเข้มข้นตัวไหนก็ว่ากันไปนะ ส่วนยาหนอนเริ่มต้นก็อีมานะครับ อีมา ถ้าให้ดีขึ้นให้บวกลูเฟนูรอนนะครับ ก็แค่นั้นเอง อีมา หนึ่ง ซองต่อน้ำสักร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ประมาณสัก เอ่อ ประมาณสัก เอ่อ ถ้า สองร้อย ลิตรใช้ อ่าสองร้อยห้าสิบเนาะถ้าเป็นร้อยลิตรก็ใช้ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบห้าซีซีนะประมาณนั้นถ้าร้อยลิตรนะครับแต่ถ้าง่ายๆก็ไอเนี้ยสองซองแล้วก็ไอเนี้ยครึ่งขวดก็ง่ายๆจำง่ายนะครับก็ฆ่าตัวคุมไข่อย่างที่เขาบอกกันแบบนั้นหรือว่าจะมีทางเลือกอื่นๆเอายาดีๆเลยถ้าท่านแบบทำไม่ได้เยอะนะครับต่อเป้เลยยี่สิบห้าซีซีคอแลนทานิลิโพกับอะบาแมกตินบวกกันคือกลุ่มยี่สิบแปดบวกกลุ่มหกตัวนี้โอเคได้เพี้ยไฟด้วยนะครับแล้วก็ดีๆขึ้นมาอีกก็จะเป็นกลุ่มสิบแปดบวกห้านะครับก็จะเป็นเมท็อกซี่ฟีโนไซด์บวกสไปนิโทแลมนะครับอัตราใช้พอกันยี่สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรกรอกยอดเลยนะครับอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยบ่อยๆเลยนะครับเป็นกลุ่มสิบห้าบวกกับกลุ่ม ยี่สิบสอง เอ คือโนวานอรอนบวกอินด็อกซาคาบตัวนี้ก็เป็นแถบน้ำเงินนะครับเป็นยาเย็นฉีดกรอกยอดสบายใจอัตราใช้ตั้งแต่ยี่สิบห้าซีซีจนถึงนะอ่าสี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรโอเคนะครับวันนี้ได้เยอะมากเลยส่วนใหญ่ก็จะวนๆเอ่ออยู่กับยาแมลงกับยาอ่าเชื้อราเนาะก็ไม่งั้นก็จะจะมันจะมั่วไปหมดนะครับมีปุ๋ยฮอร์โมนแซมมาบ้างเนาะปีวันนี้ยังไม่เห็นยาฆ่าหญ้าเลยเนาะโอเคไปต่อครับคุณสมยศอ่าขำ อ่าเสมใช่ไหมครับถามรูปเข้ามาส่งรูปเข้ามาให้แนะนำให้ติดต่อทางข้อความนะถ้าต้องการยาหรือว่าให้แอดช่วยแนะนำเพราะว่าถ้าแนะนำหน้าโพสต์มันพิมพ์ยากนะครับอ่าคุณแดมแดมนะครับอ่าถามเข้ามาหอมเละ แล้วครับใช้ดีไหมตัวนี้ใช้ได้เลยครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งฝากไว้ใช้สลับกันกับกลุ่มกลุ่มตัวสารยาปฏิชีวนะเนาะก็ใช้อ่าตัวนี้มันกลุ่มสี่สิบเอ็ดอันนี้เป็นกลุ่ม เอ็ม หนึ่ง นะก็จะเป็น copper oxychloride บวกกับไฮดรอกไซด์รูปครีมของอิตาลีเนาะสลับกันใช้สำหรับเรื่องพวกโรคเน่าเละสารอ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าพวกตัวเชื้ออ่าเอวิเนียนะครับตัวนี้มันจะเป็นกลุ่มเน่าเละในผักนะครับอ่าก็ใช้ได้เลย เลือกใช้สองตัวนี้สลับกันนะครับชุดเท่าไหร่แจ้งไปแล้วนะครับคุณรักไม่จริงรักทำไมคุณนิด ลุนศรีนะครับถามราคาเข้ามานะครับคุณรักไม่จริงรักทำไมใบเหลืองในถั่วฝักยาวถ้าใบเหลืองเนี่ยมันจะไม่ใช่โรคเชื้อราละส่วนใหญ่เท่าที่พูดกันในในกลุ่มของคนปลูกถั่วฝักยาวนะมันจะเป็นเรื่องของไวรัสนะครับฉะนั้นหลักๆเลยแนะนำเรื่องแมงหวี่ขาวกับสารต้านไวรัสก็จะแนะนำตัวนี้บ่อยๆอย่างละยี่สิบห้าซีซีนะครับก็คืออ่าภูไฟอ่าภูไพลาดิฟูโรนนะครับบวกกับสารต้านไวรัสนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าอะไรนะ เดี๋ยวแอดพูดเยอะๆแล้วแอดก็จะงงเองแล้วนะอ่ามันหลายหลายตัวจัดยามันหลายตัวนะตัวนี้ก็จะเป็น เอาเรียกว่าเป็นกรดซาลิกซาลิกอ่าโอเคบางทีก็นึกออกนะมันหลายเรื่องหลายตัวก็เอ่อต้องใช้ความจำพอสมควรเนาะแต่ก็พูดทุกวันก็จำได้อยู่นะครับบวกกันอย่างละยี่สิบห้าซีซีนะครับหลักๆเลยเป็นเน้นที่แมงหวี่ขาวอย่าให้พลาดนะครับโอเค ไปต่อนะครับอีกสักนิดนึงนะครับน่าจะใกล้จบแล้วนะครับก็จะมีคนถามเข้ามาอีกไหมนะครับ คำถามตรงนี้อ่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับเรื่องของยาอย่างที่บอกช่วงนี้แอดขอนิดนึงนะครับพยายามถามเรื่องกับกลุ่มยาแมลงยาเชื้อราเข้ามาใครจะใช้นะครับ ฮอร์โมนอาหารเสริมปุ๋ยก็ถามได้แหละแต่บางทีมันมาหลายหลายหลายเรื่องเนี่ยแอดก็แยกสมองไม่ถูกเนาะเพราะว่าแอดก็ทำคนเดียวนี่แหละนะครับเราก็เป็นร้านเล็กๆเนาะแต่เราเน้นการให้คำปรึกษาและการจัดยาให้ตรงโรคตรงแมลงนะครับโอเคเดี๋ยวนิดนึงนะอ่าโอเคนิดเดียวอ่าคุณปานีลุนศรีเพ็งนะครับส่งรูปเข้ามาตัวนี้จะเป็นเพี้ยเกล็ดหอยในเพี้ยแป้งเกล็ดหอยในมันสำปะหลังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอารูปเนี้ยไปในรายการภาพนั้นยานี้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่แนะนำให้ก่อนคนที่มีปัญหาคล้ายๆเป็นเกล็ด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 ที่ท่อนมันสำปะหลังนะครับแนะนำยาดีๆหน่อยอ่ะเริ่มที่ยาดีๆก่อนนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้จากกลุ่มยี่สิบสามนะครับก็คือสารสไปโรเตตาเมตนะครับตัวนี้ค่อนข้างเก่งในเรื่องของเพี้ยแป้งเพี้ยเกล็ดหอยหรือว่าเป็นพวก กลุ่มเพี้ยปากดูดที่มันเป็นพวก เพี้ยไก่แจ้อะไรพวกนี้ก็ได้นะโอ้ถือว่าโอเคเลยแหละแต่หลักๆเลยเพี้ยแป้งกับเพี้ยเกล็ดหอยนะครับถือว่าแจ๋วเลยนะครับอ่าลองดูอัตราใช้น้อยเดียวครับประมาณสิบซีซีไม่เกินสิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับตัวต่อมานะครับเมื่อกี้จากกลุ่มยี่สิบสามเนาะต่อมาจะเป็นกลุ่ม หนึ่ง บี ตัวนี้แอดก็แนะนำเหมือนกันใช้บ่อยนะครับโปรไทโอฟอร์ดนะครับก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละอัตราใช้สัก สามสิบถึงสี่สิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับโอเคและอีกตัวหนึ่งที่แอดจะแนะนำไว้ก็คือสารในกลุ่ม หนึ่ง บี เหมือนกันก็คือกลุ่มสาร พิริมิฟอร์ดเมทิลนะครับอันนี้ก็ราคาไม่แพงมากเนาะโอเคก็ลองใช้ดูอัตราใช้ก็จะสูงนิดนึง บางทีใช้ สี่สิบถึงห้าสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ยี่สิบลิตรเลยบางท่านจะเห็นนะครับว่ายาดีๆอัตราใช้ยามันจะน้อยมากเลยนะครับอย่างอย่างตัวเมื่อกี้เนี่ย สี่ถึงห้า ซีซีอย่างเงี้ยมันก็ราคาแพงเพราะมันเข้มข้นสมัยนี้แต่พอยาขวดใหญ่ๆนะครับมันจะใช้ปริมาณเยอะแล้วบางทีมันก็จะดูว่าเออเหมือนจะถูกเนาะแต่จริงๆแล้วมันแพงนะครับลองหาร ซีซีต่อไร่ออกมาก่อนแล้วกันนะครับว่าโอเคไหมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้กันไปเต็มที่แล้วกันนะครับก็มีโอกาสยังไงก็ผิดพลาดประการใดก็จะค่อยมาปรับปรุงกันแล้วกันนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้ผู้อื่นได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกับท่านนะครับแต่ถ้า คลิปนี้ คิดว่าถูกใจก็กดถูกใจให้แอดด้วยแล้วกันจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าคลิปหน้านะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ